โจลี่มาไทยเยี่ยมค่ายผู้อพยพที่แม่ฮ่องสอน
ในวันหนึ่งทุกๆอย่างเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนก็น่าจะรู้กันเอง
โมอามีนาไม่ปฏิเสธเป็นสาวเปลือยในภาพหลุด เมหนุ่มเฮได้ลูกสาวว่าที่คุณพ่อออกอาการห่วงลูกตั้งแต่ยังอยู่ในท้อง หมากมิ้นสงบศึกเกาเหลาผู้ใหญ่เป็นกาวใจ เลดี้กาก้าโชว์รอยสักใหม่สนับสนุนข่าวบันเทิงโดยสบู่เบนเนต ซี เอ็น อี All New Corolla Altis Sport
สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงสดใหม่ในรอบวันกับ Nine Entertain Night Live กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็มีเรื่องน่ายินดีของว่าที่คุณพ่อคุณแม่เมย์กับหนุ่มกรรชัยนะคะ สรุปว่าคู่นี้เขาได้ลูกสาวนะคะ รวมถึงทั้งบทสรุปเรื่องกรณีเกาเหลาของหมากกับมิ้นด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูข่าวสุด Exclusive กันก่อนนะคะ กับการเปิดใจแบบหมดเปลือกครั้งแรกของสาวโมอามีนาค่ะ กับกรณีภาพเปลือยหลุดว่อนเน็ตค่ะ
ปล่อยให้เป็นภาพปริศนาอยู่นานเกือบสัปดาห์ว่าสาวเปลือยในภาพหลุดว่อนอินเทอร์เน็ตเป็นใครกันแน่ ล่าสุดนางร้ายสาวโมอามีนาก็เปิดใจกับทีมข่าว Nine Entertain ทางโทรศัพท์โดยน้ำเสียงสั่นเครือตลอดเวลาโดยไม่ปฏิเสธว่าเธอคือสาวในภาพเปลือยดังกล่าวค่ะ
คำที่มอยปฏิเสธเนี่ย หนูไม่เคยถ่ายอะไรกับเขาถึงขนาดนี้ แต่ถามว่า
อืม
มันเคยมีเหตุการณ์อะไรที่หนูสงสัยว่าจะเป็นเขาปล่อยไหมนี่ แต่หนูแค่ยังไม่แน่ใจภาพที่มันออกมามันมันเกินไปสำหรับการที่หนูจะไปถ่าย
อืม
หนูก็เลยมองว่า เออมันมันยังไงนะมันตัดต่อหรือมันอะไรยังไงมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ยังไม่รู้ค่ะในวันหนึ่งทุกๆอย่างเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนก็น่าจะรู้กันเองแต่แค่ตอนเนี้ย
อืม อืม
คนเข้าใจผิด กันเยอะมากว่าหนูออกมายอมรับคือหนูไม่อยากนั่งรับรู้รับรู้ไปมันก็เสียประสาทอะพี่
อืมเพราะมันมีข่าวว่ามันจะมีคลิปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ขอให้หนูเห็นก่อนแล้วกันแต่หนูก็ยังไม่เห็นเอาจริงๆภาพเนี่ย
อืม อืม
ภาพที่ออกมาตามข่าวหนูยังไม่อยากจะมองเลยค่ะ
อืม
หนูทำให้ไม่เห็นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เคยที่จะแบบว่า มามาค่ะที่รักถ่ายกันไม่เคย
อืมอืมหมายถึงว่า
ไม่มีค่ะพ่อแม่ใครก็ไม่น่าจะรับได้
โมบอกว่ากำลังรวบรวมหลักฐานสืบหาตัวมือดีที่แชร์ภาพดังกล่าวส่วนจะฟ้องร้องหรือไม่ขอปรึกษาผู้ใหญ่อีกครั้งและพรุ่งนี้จะหลบไปพักใจที่แดนปลาดิบห้าวันก่อนกลับมาเผชิญหน้าความจริงต่อไปค่ะ ส่วนว่าที่คุณพ่อหนุ่มกรรชัยก็ควงเมปฏิดาภรรยาที่ตั้งท้องได้สี่เดือนแล้ว ออกงานอีเวนต์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ พร้อมประกาศข่าวดีว่าผลอัลตราซาวด์พบว่าได้ลูกสาวสมความตั้งใจค่ะ
ก็ถูกใจหลายคนว่าคุณพ่อเจ้าชู้ได้ลูกสาวไง
ก็ เออเนี่ยกลัวมากเลยอ่ะ กลัวจริงกลัวแบบว่าแค่อยู่ในท้องรู้เป็นลูกสาวก็กลัวคนมาจีบอะไรอย่างเงี้ย ไม่คือคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเราเคยครั้งหนึ่งเราเคยไปทำกับเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย เออจริงๆนี่กลัวจริงเครียดจริงๆก็ไม่รู้ก็ต้องแบบคงต้องต้องตามเวรตามกรรมอ่ะเราก็ต้องต้องต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็
เป็นอันจบศึกเกาเหลาดาราร่วมสำนักลงได้ด้วยดีค่ะสำหรับกรณีหมากมิ้นเพราะล่าสุดสาวมิ้นท์ชาลิดาก็เปิดใจว่าผู้ใหญ่วิกสามเป็นกาวใจนัดตนและคุณแม่มาเคลียร์ใจกับหนุ่มหมากพร้อมผู้จัดการส่วนตัวแล้วแต่ไม่ขอชี้แจงรายละเอียดโดยยืนยันไม่ได้ขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์และข่าวมิ้นท์เกาเหลากับคิมเบอร์รี่ก็ไม่ใช่ชนวนร้อนอย่างที่หลายคนเข้าใจที่สำคัญหลังปรับความเข้าใจกันแล้วหนุ่มหมากก็ได้กราบขอโทษคุณแม่ตนอีกครั้งทำให้ทั้งตนและคุณแม่ไม่ติดใจใดๆแล้วล่ะค่ะ
ตอนแรกเราก็ค่อนข้างห่วงสภาพจิตใจของคุณแม่ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแรง แต่ว่าพอทั้งหมดทั้งมวลเราได้มาปรับความเข้าใจกันเนี่ย ทุกอย่างมันก็สบายใจขึ้นเยอะค่ะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะคะ มินก็ ก็จริง ๆ แล้วก็อยากเปิดใจให้ทั้งตัวมินเองแล้วก็ตัวพี่เขาในทุกๆฝ่ายเลยค่ะ
และแม้ตั้งแต่เกิดเหตุเช้าเพื่อนในก๊วนจะยังไม่ได้พูดคุยหรือกลับมารวมตัวกันแต่สาวมิ้นก็เชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปทุกคนจะกลับมาสนิทสนมและร่วมงานกันได้เหมือนเดิมค่ะ
สำหรับเรื่องนี้นะคะ จบลงได้ด้วยดีเราก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนข่าวไหนที่คุณผู้ชมยังอยากจะดูอีกยังไม่จุใจคลิกเลยนะคะ คลิปจัดเต็มของเราที่ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของ Nine Entertain ค่ะ ตอนนี้เรามาเมาส์มอยกับชาวซอยเก้ากันดีกว่านะคะ ชาวซอยเก้าเขาก็มีภาพสุด exclusive ค่ะแองเจลิน่าโจลี่มาเมืองไทยวันนี้
เมามอย สุดหอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ทำเอาคนที่สนามบินเชียงใหม่อึ้งไปตามๆกันเลยล่ะค่ะเมื่อได้เห็นตัวเป็นๆของซุปตาฮอลลีวูดแองเจลิน่าโจลีที่จับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมา landing ที่เชียงใหม่เมื่อเช้านี้ก่อนเช่าเหมาลำเครื่องบินไทยไปลงที่แม่ฮ่องสอนเพื่อร่วมงานรำลึกวันผู้ลี้ภัยโลกที่ค่ายผู้ลี้ภัยการสู้รบศูนย์อพยพบ้านในสอยจังหวัดแม่ฮ่องสอนในฐานะทูตสันถวไมตรีเพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก่อนจับเครื่องบินมาเช็คอินที่เชียงใหม่เมื่อชั่วโมงกว่าๆมานี้เอง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่อวยพรวันเกิด
จากภาคเหนือแวะไปที่ขอนแก่นอวยพรวันเกิดว่าที่คุณหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์ที่อายุครบ ยี่สิบสี่ ปีในวันนี้กันหน่อยซึ่งแม้จะกำลังกล้ำแกล้งกับการสอบแต่ก็ยังขอปลีกเวลามาขอบคุณแฟนๆ Nine Entertain ที่เข้ามาอวยพรกันล้นหลามผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์ เอนเตอร์เทน น่ารักแบบนี้นี่เองแฟนๆถึงรักกันไม่เคยเปลี่ยน
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เปิดตัวคู่รักคนบันเทิงแดนกิมจิอีกคู่แล้วค่ะ เมื่อหลายสื่อรายงานข่าวว่า สาวแทยอนแห่งวงเกิร์ลเจนกำลังคบหากับนักร้องหนุ่มหน้าใส แบ็คยอนแห่งวง เอ็กโซ มาได้ สี่ เดือนแล้ว ตามเข้าไปดูภาพหวานๆของทั้งคู่กันได้ ที่ Nine Entertain แอปพลิเคชันเลยค่ะ
แซ่บเวอร์
เรื่องนี้ก็แซ่บเหมือนกันค่ะ เรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ แล้วเรื่องที่พี่แป๋วขอหยิบยกมาในวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยกำลังสับสนอยู่นะคะ เมื่อชาวเพศที่สามเขาอยากจะมีทายาทบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันก่อนแป๋วก็ได้คุยไปเรื่องของรักแท้ในเพศที่สามเนาะวันนี้แป๋วก็ยังวนเวียนอยู่ในเรื่องของเพศทางเลือกอยู่นะคะกับคำถามคาใจแป๋วและแป๋วก็คิดว่าน่าจะคาใจหลายต่อหลายคนอยู่นะคะคำถามที่ว่านี้ก็คือเพศที่เรียกว่าเกย์มีลูกได้หรือเปล่า ถ้าเป็นกรณีลูกบุญธรรมลูกอุ้มบุญหรือเด็กหลอดแก้วรวมทั้งลูกที่เกิดจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆอันนี้แน่นอนมีได้แน่ตัวอย่างเห็นเยอะไปนะคะโดยเฉพาะคนดังต่างประเทศอย่างเช่นท่านเซอร์เอลตันจอห์นกับเดวิดเฟอร์นิสที่ใช้น้ำเชื้อของท่านเซอร์ให้หญิงนิรนามอุ้มบุญจนได้ลูกแล้วสองคนน่ารักเหมือนคุณพ่อสุดๆเลย เช่นเดียวกับนักร้องละตินสุดหล่อริกกี้มาตินแม้สาวๆจะแอบเสียดายที่เขาฝักใฝ่ไม้ป่าเดียวกันซะงั้นแต่ริกกี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เป็นคุณพ่อที่ดีของลูกแฝดอีกต่างหาก งานนี้นอกจากเรตติ้งจะไม่ตกแล้วนะก็ยังเป็นไอดอลของชาวรักร่วมเพศอีกเพียบที่เขากล้าเปิดเผยความจริงค่ะ ส่วนบ้านเรานักร้องสีม่วงพลังเสียงซูเปอร์พาวเวอร์เบนชลาทิศเขาก็มีชีวิตคู่อยู่เป็นตัวเป็นตนมาหลายปีแล้วล่ะก็ออกปากว่ากำลังศึกษาเรื่องการมีลูกเพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะคะแล้วบางกรณีเนี่ยกฎหมายบ้านเรายังไม่รองรับด้วยนะ แต่ที่ฮือฮาสุดๆก็คือกรณีนักร้องหนุ่มมาดนุ่มอาร์ต เค พี เอ็น ที่เขาก็สารภาพค่ะว่าเขาเป็นชายรักชายแต่ก็มีลูกสาวที่เกิดจากความสัมพันธ์ชั่วคราวกับผู้หญิงค่ะ
ถ้าวันหนึ่งหนูได้มีโอกาสดูคลิปที่พ่อสัมภาษณ์นะลูกก็ พ่ออยากจะบอกว่า พ่อรักหนูมากมากที่สุดในในชีวิต แล้วก็ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ในอนาคต พ่อสัญญาว่าพ่อจะจะเป็น พ่อที่ดีของหนูตลอดไปนะคะ
เกย์ควีนก็คือเกย์ที่ชอบผู้ชายแต่กลับมีลูกด้วยวิธีธรรมชาติอย่างนี้นอกจากสังคมจะโจษจันไปทั่วแล้วนะบรรดาเก้งกวางในวงการเนี่ยช็อกเลยค่ะเพราะว่าก็เป็นที่รู้กันนะว่าปกติเกย์ควีนเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกพิสมัยหรือตื่นเต้นตื่นตัวกับเรือนร่างของผู้หญิงสักเท่าไหร่แล้วทำไมถึงได้เผลอไผลไปมีอะไรกับผู้หญิงได้
ถ้าจะให้แนะนำมันก็ ที่สุดก็คือการป้องกันนั่นแหละ คือไม่ผิดที่มันเป็นความต้องการของมนุษย์นะฮะเรื่องของความรู้สึกทางเพศอะไรเงี้ย คือบางทีมันอาจจะจับพลัดจับผลูมาเจอกันแล้วมามีอะไรกันโดยที่คุณคุณตั้งใจนะวันนั้นน่ะ แต่ว่าพอผลที่เกิดมาแล้วคุณจะมาบอกว่าคุณไม่ตั้งใจมันไม่ได้ละเพราะว่ามันสายไปแล้ว ต้องเอาเด็กเป็นที่ตั้งอ่ะ แล้วในท้ายที่สุดก็คือว่าวันนั้นมันอาจจะมีกระแสสังคมพูดอะไรต่อมีอะไรมากมายอ่ะเราต้องตัดออกไปให้ได้ เพราะว่าคนที่รู้ดีที่สุดมันคือคนสองคนต้องคุยกัน ที่ไม่ใช่คนสังคมคุยแล้วตัดสินชีวิตเรา
ด้านผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตและวัยรุ่นราชนครินทร์ก็บอกว่าแท้จริงแล้วผู้ชายที่เป็นเกย์เนี่ยถ้าเป็นเกย์ king อันนี้มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงได้แน่นอนค่ะ ยิ่งถ้าเป็นเกย์ไบเซ็กชวลก็สามารถมีความสัมพันธ์ได้กับทั้งหญิงและชาย แม้แต่เกย์ queen ที่ในยามปกติเนี่ยไม่ได้ชอบผู้หญิงเลย ก็ยังสามารถมีอะไรกับผู้หญิงจนถึงขั้นมีลูกได้นะ ถ้าเขาขาดสติค่ะ
มันมีการศึกษาในของอเมริกาและของอังกฤษนะคะ แล้ว homosexual นะคะ เกย์หรือเลสเบี้ยนนะคะหมอเขาเรียกว่าเป็น homosexual เลี้ยงลูกแล้วจะเหมือนกับพ่อแม่ทั่วๆไปหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าก็ติดตามไป สิบ ปี นะคะ เด็กๆที่เลี้ยงเลี้ยงด้วย homosexual ปกติดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร ซึ่งก็อาจจะต่างกับของไทยนิดนึงนะถ้าต่อสู้กับความคาดหวังของสังคมได้ แล้วก็ไม่เครียดแล้วก็เลี้ยงดูลูกนะคะ ไปด้วยสภาพจิตใจที่ดี ก็ทำให้เขาก็ได้เด็กคนหนึ่งที่โตมาปกตินะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอแค่มีสติค่ะ เราก็จะควบคุมความประพฤติของเราได้นะคะ
เอาล่ะ จริง ๆ แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ความหลากหลายทางเพศนะคะ มีเยอะนะคะ ยังไงก็ตามก็ยอมรับตัวเองนะคะ นอกจากจะทำให้เรามีความสุขแล้ว ยังไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นอีกด้วยนะคะ มาที่บันเทิงต่างประเทศวันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ จะพาไปดูกลยุทธ์รับมือกับปาปารัสซี่อย่างสร้างสรรค์ของคู่รักดารานะคะ พระนางจากหนังไอ้แมงมุมค่ะ รวมถึงรอยสักใหม่ของเลดี้กาก้าด้วย จะเป็นรอยอะไรเจ้าตัวพร้อมโชว์อยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูงานเปิดตัวหนัง Transformer สี่ ที่ฮ่องกงกันก่อนค่ะ
ผู้กำกับไมเคิลเบย์นำทีมนักแสดงจากหนังหุ่นยนต์แปลงร่างภาคล่าสุด Transformer Age of Extinction ไปเปิดตัวหนังรอบปฐมทัศน์โลกที่ฮ่องกง ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทำหลักค่ะ ซึ่งแม้ไมเคิลจะบอกว่าผู้สร้างเป็นคนเลือกมาเปิดตัวหนังที่ฮ่องกง แต่เขาก็แฮปปี้กับการต้อนรับจากคอหนังอยู่ไม่น้อย ขณะที่พระเอกคนใหม่ของหนังแฟรนไชส์เรื่องนี้อย่างมาร์ควอลเบิร์กก็ไม่มีปัญหากับการที่หนังต้องใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟิกร่วมด้วยเกือบทั้งเรื่อง เพราะเคยชิมลางกับหนังตลกเรื่องเท็ดมาแล้วนั่นเองค่ะขณะที่เด็กปั้นคนใหม่ของไมเคิลอย่างนิโคลาเพลส์ซึ่งรับบทลูกสาวของมาร์กก็บอกว่าเธอโชคดีมากที่ได้ทำงานร่วมกับพระเอกรุ่นพ่อคนนี้ เพราะมาร์กเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ Transformer ภาค สี่ จะเข้าฉายในไทยพร้อมฮ่องกง ยี่สิบหก มิถุนายน ก่อนลงจอที่อเมริกาในวันถัดไปค่ะ ส่วนนักร้องสาวซ่าเลดี้กาก้าก็โชว์รอยสักใหม่รูปทรัมเป็ตที่แขนขวาให้แฟนเพลงและปาปารัสซี่ได้เห็นเป็นขวัญตาซึ่งดูเหมือนเจ้าตัวจะภูมิใจกับรอยสักนี้ไม่น้อย เพราะนักร้องรุ่นพี่โทนี่เบเนตเป็นคนออกแบบให้ค่ะ เลดี้กาก้ากับโทนี่เบเนตกลายเป็นคู่ซี้ต่างวัย หลังโทนี่สเก็ตภาพนุดของกาก้าเพื่อประมูลหาเงินเข้าการกุศล ขณะที่กาก้าก็เคยเป็นนักร้องรับเชิญในอัลบั้มของโทนี่เมื่อปี สองพันสิบสาม ค่ะ ปิดท้ายด้วยคู่รักทั้งในจอและนอกจอ เอมมาสโตนและแอนดรูว์กาฟิลด์ที่ไหนๆก็เจอปาปารัสซี่ตามถ่ายภาพหวังเก็บช็อตหวานอยู่แล้ว ทั้งคู่เลยถือโอกาสส่งต่อเรื่องราวดีๆซะเลย ด้วยการถือป้ายชื่อเว็บไซต์องค์กรการกุศลต่างๆ เพื่อผู้สนใจลองคลิกเข้าไปดู เรียกว่าใช้สื่อให้เป็นประโยชน์กับสังคมขนานแท้ค่ะ
เออสร้างสรรค์แล้วก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวค่ะ ช่วงหน้าเรามาเช็ครายชื่อผู้โชคดีนะคะ รวมทั้งมาอมยิ้มก่อนนอนกับมาดามสุกันค่ะ